เดี๋ยวก็มา
Welcome to PUBG Mobile.
แท็บเอาชุดมาแท็บ
อืม
แท็บเอาชุด ป่ะ
It is showtime.
แท็บเอาชุดไปแท็บ
จะมาค้าน เอา
นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลัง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 
ไม่
เออมันเหมือนไม้ช็อตอะไม้ใครช็อตอะ หรือสัญญาณกวนอะไรอะ
ไม่ผมอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนสัญญาณกวนอะ
ไม่ผมหรือเปล่า
อะไรวะ ไม่นะอ่ะต้องปกติแล้วนี่ปกติ
หายแล้ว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 
หายแล้ว
โอ้เมื่อกี้เสียงแสบหู
เออเสียงมันเหมือนแบบ
เอ้าได้โดดเหรอ
We will be taking off soon.
เอาไหนครับโดดไหน
ให้ผมก็ได้
Be prepared.
เออ ตัวเดียวเดี๋ยวเลย
มาแล้วลำมาแล้วหญิงลีหญิงลี
เอาบ้านเกิดแล้ว ฮอนอะไรนะฮอนฮัท
Let's head to
ไอ้เบิร์กก็ได้ไหม
Hold House.
อ่าไอเบิร์กไอเบิร์ก
ใช่เลย
หญิงลี หญิงลีแล้วถ้าผมสั้นมันไม่ใช่หญิงลีแล้วหลวมสั้นต้องเป็นลำไยใช่ไหม
เออ โอ้ ต้องดิ่งอะ ผมลงร้านค้านะ
โอเค
มันไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็น
เหมือนเห็นข้างหลังตัวหนึ่งไม่รู้บอทหรอ ข้างล่าง บอทหรือเปล่า
I got supplies.
มีคูณสามเลยไหม
ได้คุณโทรครับ
อีก มาเลย มันได้ยินเสียงใครเดินอยู่ปะ หรือเปล่าวะ หรือคนวะ
ไปละ หาบอทหาไม่เจอ
นั่น เอ๊ะ วะ
เจ M24 บอกเลยนะเล่น M24 เดี๋ยวแล้วเกมนี้
ได้ครับ
ทำความรู้จักกับมันบ่อยๆเผื่อจะได้เล่น
ไม่มีใครเอาคุณทำไหม
ไม่เอาได้คูณ6แล้ว
อะไรเปลี่ยนได้แล้ว
เออ
ไม่ยังโคเลย
บอด เฮ้ยเมืองล่างเมืองล่าง
Marked a location.
มือล่างสุด
โอเคครับ
เดี๋ยวนะมา
กำลังไป
I got
ฟ้ามาฟ้า
M24 นะ
supplies.
ไม่เอาละไม่เล่นละ คนนะ
เฮ้ยทำไมมันคนไทยวะ
โอเคกำลังไป
อยู่ไหนอะอ๋อ รถฟาร์มนะ
เต็มตีเนาะเมืองมาฟ้า
Help!
จนได้
เอ้ย
อ้าว
เนาะเรียบร้อย
อ้าวนึกว่ารถเพื่อน
อยู่ใกล้อ่ะ
เดี๋ยวไปชุบให้เดี๋ยวไปชุบให้
300เมตร
เต็มที่เลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้
เอ็กมีรถใช่ไหม
มีอยู่พี่เต้บองตัวผมหน่อย
เดี๋ยวนะผมมองชื่อกัน มาเมื่อกี้มายิงผมสองคนแล้วในเมืองสองคน
โอเคครับ
โอ้
I'm recalling a teammate.
เอาอยู่ในเมือง
Marked a location.
อยู่นี่ดิ
Thanks.
นี่เห็นไหมรถอะไรไงวะ อ๋อมันยิงกันอยู่สองตี้วะ
ฟาร์ม ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน โอ้กระตุกกระตุก
มันวิวไปเกมไหมนะไปเกม
ทำไม โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้
แถวไหนหินไหนอะ
เกมเจ็บ
นอกขวานอก
โอ้ย กินได้ไง
เดินไปนะไปเกมตัวนึง
ตรงรถเหรอ
ตัวในจมูก
ตรง
ไม่
Marked a location.
แคท ขวานั่นน็อกไปตัวนึง
โอเคพี่ ผมไปไม่ได้ตัวนู้นล็อกตัวต้องล็อก
หน้าผมมีสองตัว
โอเคเดี๋ยวผมมองหลังนี้เดี๋ยว
ผมมองไม่เห็นว่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะเออ
ก็ตกยังวะ
เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว
อืม
ไปเดี๋ยวเทปตัวนึง
ครับนี่ไหนอยู่บ้านนี้
Marked a location.
ไว้ทีนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
สวย
สวย
Help!
โอ้โห
อีหยา นี่อยู่ในบ้าน
Watch out!
อยู่ในดิ
ไปดิ
จ้องตัวจ้องตัว
อ่าผมอยู่เสาไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบ
ช่วยดิ อีกตัวนะ
เจ๊กชุบเลยเล่นเอง
โอ้โห
สวย
ยังไม่โดนไม่โดนไม่
Awesome.
มันเจ็บมันเจ็บ
โดน
มาตีมาตี
ไม่ใช่มันเจ็บยิงไม่โดน
Awesome. Thank you.
ไม่เจ็บไม่เจ็บเพราะยิงไม่โดน
เล่นคนสีก่อน
ยิงแล้วเมื่อกี้ยิงไม่โดนเมื่อกี้นี้ เฮ้ยมันมีรถนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นรถมันอยู่ไหนวะ
Awesome.
มีอยู่นี่อยู่ที่ผม
เอ้ยเสาชุบมี airdrop อะ
Watch out!
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับจะเก็บแล้ว
โอเค
เก็บแล้ว
เดี๋ยวขอไปซื้อของไปซื้อปลายปืนก่อน น้ำมัน เดี๋ยวผมไปซื้อปลายปืนก่อน
ไม่ไปซื้อข้างล่างไปซื้อไหน
ไปซื้อไปซื้อ hot spring ก็ได้ไปซื้อ hot spring ก็ได้
โอเคครับพี่
เฮ้ยมีตัวขวา ไม่รู้คนหรือบอท
โอ้เบอร์สี่ยางหมดแล้ว
ไม่ เปลี่ยนยามเออเปลี่ยน ปืน
เสียงลั่นเหมือนอยู่ใกล้เหรออ๋อนี่เหรอไม่ใช่
โหรายการนี่เหมือนคนจริงเลย อ้าวยิงเบอร์สี่แล้ว
นอกว่าเลยได้ยินเสียง
อยู่ต้องใช่เลย
ขี่รถป่ะเมื่อกี้ขี่
ไม่
Help!
รถ
Watch out!
อ้าย
ไอ้เหี้ย
ลากเลย
เอารถไปเอารถไปเอารถไปรถอยู่นี่รถอยู่นี่
Watch out!
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เล่นเลยเล่นเลย
โอเค
อืมหมดเลย
มาอันนี้ซ้
อืมไอ้ตัวนั้นอยู่บนเนินปีนอนอยู่แต่นอนเราเว้ยตัวยิงปุ๊บ
ำมาผมยิงเดี๋ยวยิงแต่
อ๋อ
อยู่เสาล่างว่ะ
อืม
I'm recalling a teammate.
เสาล่างคืออ๋อ
Thanks.
อ๋อจะยิงหมดทีมมันนะ นี่มัน
มันน่าจะชุบโดดลงหลังคาหรือเปล่าวะ อย่าบอกว่ามันชุบแล้วนะ ไอ้พี่อะไรวะอะไรทีนี้
ไม่มีคนเอาเบอร์สี่โดด ร้อนร้อน
เฮ้ยมีคน เสาล่างวะ
Awesome.
ตาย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 
อ๋อจุดที่เสาแล้ว
ตายเลยเหรอจะชุบได้ป่ะมันจะชุบไหม
แต่ว่า
ตายเลย ไม่มันยังไม่ได้ถึงเสาเลย
เมื่อกี้ผมเหลือไปดูไม่มีนะ
แท็บมันมีรถอยู่อีกคันนึงนะแท็บเอา
แต่ว่ามันขึ้น
มันวิ่ง
รถมานะ
Marked a location.
นู่นไง
ครับครับ
ยิงผมว่ะ
ไอ้เฮียยิงผมเนี่ย อยู่ไหนวะ
อีกฝั่งเลย
มองไม่เห็น
อยู่ไหนพี่
หน้าบนเนินขวานะหน้าเนินขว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 าเนินบน
ไม่รู้ ฟังหน่อย
น่าจะเนินบนเสาชุบอ่ะ
อ๋อหลังหินนี่ หินนี่
Marked a location.
โอเค ล็อกไว้ละ
โอ้
Help!
โอ้โหเหี้ยคมเกินไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมผ่านไปตรงนั้นแหละ
ไม่จะข้ามไปจะข้ามไป แป๊บ
ที่ไหนนะขออีกที
ไอ้เหี้ยเข้าหัวเลยหินใหญ่อ่ะ สวยตัวนี้อ่ะยิงผม
เดี๋ยว
Thank you.
นะครับไอ้เหี้ยหมวกแตกเลย
หลังเข้าว่ะ หลังเข้าผมว่ะ
อ๋ออ๋อใช่ เจอ
Help!
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Marked a
เหลือนี่เลย
ครบไม่ได้
location.
ผมวันนี้อยู่ดิปั๊มยาเพิ่งขึ้นเองเมื่อกี้
Don't give up. Your teammates can still recall you.
โอ้ยเนี่ยมันปิงหรือเปล่าวะทำไมมันวิ่งแบบนั้นวะ
รถยังเหลือไหมเนี่ย
ที่ผมเหลืออยู่
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เดี๋ยวผมออกเลย โค้กไม่ผมนะ
มันวาร์ปวะ
จะชุบเหรอ ชุบจะได้ผมไปเอาตัวคืนจะไปเอาคืน
อืม
ใช่ใช่
ตัวหลัง
มันไปชุบเพื่อนวะ
เขานี่เหรอ
ไม่มันไปชุบ ที่หินเดิมอ่ะ
ผมไปจุดไหนวะข้างบนวะ
ไม่มันไปจุบที่ว่าเจ๊กยิงนกมานะใช่ปะเจ๊กยิงนกมา
ผมไปดึงหน่อยดีวะดึงเนี่ยนะ
ผมมาแล้วผมมา
ดึงนั่นแหละดึงภาษาอะไรก็ได้ดึงภาษาอะไรก็ได้
I'm recalling a teammate.
ตรงไหนฮะโอ
มันจะ
ไม่
เคได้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 
ดึงจะดึงแล้ว
ดึง
จะดึงแล้ว
ได้ได้
นี่ดึงนี่
Thanks.
ดึงแล้วดึงแล้วดึง
Let's head to here.
เฮ้ยมันไม่ขึ้นได้ดึงเหรอเจ๊
เหี้ยวง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วจะดึงแล้ว เก็บไปไหมจะมีรถ
อ๋อมารับเลย หรือว่าเข้าวงเลยก็ได้มันดักมันล็อกผมอ่ะเอ๊ะ
อยู่ไหนอะ
อ่ะ
ไป
Help!
โอ้โห
โอ้โห
แถวนี้ก็มี
แชมป์ ขับเจมส์ขับเลยขับเลย
Watch out!
เอ้าเฮีย
Help!
ไอ้เฮีย
ยางแตกเหรอ ยางแตกเหรอ
ไม่อะ ผมจะกดเล็งแม่งไปกดขึ้นรถเฉย
อ๋อ อ๋อผมใกล้กัน
โอ้มตายในจังโอ้
เจ๊ใกล้กันเลยครับกันเลย
ตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮียยิงอยู่ฝั่งนู้นอะ
เฮียเล็งกะจะยิง กระโดดขึ้นรถ
อยู่ข้างบนนี่เจ๊
เออโทษทีโทษที
Marked a location.
อยู่นี่
Help!
ยิงหัวเรียบร้อย
โดดไม่ถึงอะ
โอ้
เข้าวงก่อนเนาะ
เนี่ยผมไม่ยิงอยู่นี่บน
Awesome.
โอ้ยนิดนึง
น่าอยู่ตรงเนินนั้นน่ะ น่าอยู่ตรงเนินหลังปราสาท
เกมครับมีไก่กดเริ่มครับผมแลกกัน
ได้ได้ได้แต่ตรงนั้นนั่นยังนั่นยิงพี่นะ
<laughs> เรียบร้อย
เออ
จังหวะ
อ๋อตายแล้ว
ไม่ดีเฉยเลย
เออ
อืม ไม่มันตายแล้ว
ไม่หมายถึงว่าจังหวะเราจะยิงอ่ะ เอาเลือกอะไรอยากตายด้วย
เอาสายยิงมาแล้ว
อยากเลือกอะไรอยากตายด้วยกระบอกไหน <laughs> เยอะจัด
เหลือเก้าตัว
เรียบร้อย
มันจะตีให้เราไหมมันจะยิงให้เราไหมเนี่ย
แม่งมันล็อกเลยวะ
หลังก็มา
มันนอน แตะบ้านได้นะ
โอ๊ย
มีเจ้าถิ่น
มัน
มีเจ้าที่เลย
คาน ยี่ไม่มันนอนนิ่งเลยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงมันคานเลย
Let's fight together.
มาแล้ว
ลูกซองไหมลูกซองชัวร์เลย เอาง่ายเลยซอง โองเดียวจอดมันขึ้นมา
อยู่ไหนวะ
เดินออกบ้านมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
Awesome.
หายไปไหนวะเลือดมันยังไม่เต็มนะ
ไอ้ตีนขึ้นอยู่
น่าจะอยู่นอกบ้านแล้วงั้นนะ
อ่า
อยู่ไหนวะ
อะไรวะ
อยู่ไหนกันวะโอ้โหวง
สวยละ
ตรงหินนะเพื่อน
อ่ะ
หลังหิน
สวยละเพื่อน
มันคานบอกตำแหน่ง
มันสโมกกันวะ
อุ้ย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 
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมันอยู่นอกวงเหรอ
อยู่นอกวงไป
ข้างล่าง
นะ
โฟกัสสโมก
มีตัวข้างล่างตัวหนึ่งตรงถนนนี่นะ
ผมส่งไกลให้เต้
ครับครับแลกกันนะผมส่งด้วย